สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถบ้านแท้นะคะทุกท่าน เป็นรถกระบะตอนเดียวนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานเลยนะคะทุกท่านไม่ว่าจะไปใช้งานสำหรับการบรรทุกในเรื่องอะไรนะคะ ก็พร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะคะ รถสภาพดีค่ะมาในที่ราคาไม่แพงด้วยนะคะ รูปโฉมก็สวยงามนะคะทุกท่าน Isuzu D-Max ค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ สภาพพร้อมใช้มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ กระจกเป็นมือหมุนค่ะคันนี้นะคะ ล้อแม็กสวยๆนะคะ พร้อมยางดอกยังดีอยู่นะคะ ทุกท่านซื้อไปก็คือไปใช้กันได้เลยเนาะ ไปเติมน้ำมันวิ่งงานกันได้เลยนะคะ ทุกท่านต่อยอดหาเงินแสนเงินล้านให้เรานะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ คุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะคะ ทุกท่านนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ